เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตอนชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกเขาเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you.
โอเค วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่อง อันนี้คือเรื่องที่จะถามวันนี้นะคะ เรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือนั่นเองนะคะ ว่าในเรื่องของการเพาะปลูกก่อนนะคะที่รักการเพาะปลูกนะคะ มันมีการเพาะปลูกอยู่สองรูปแบบลูกคือการเพาะปลูกเพื่อค้า กับการเพาะปลูกเพื่อพอยังชีพ เพื่อยังชีพนะคะ เราลองติ๊กตอกติ๊กตอกซิการเพาะปลูกเพื่อค้าจะอยู่ในรูปแบบสังคมไหนล่ะแองโกลหรือลาติน ลองคิดดู เพาะปลูกเพื่อค้า แสดงมันต้องทำอุตสาหกรรม ต้องมีเทคโนโลยีใหม่ในการผลิตนะ แล้วก็ส่งออกดีๆเลย พาณิชย์ดีๆเลย การเพาะปลูกเพื่อค้า ต้องอยู่ในสังคมไหน ลองคิดดูแองโกลหรือลาติน ปิงปอง โอเค มันก็คือจะอยู่ในสังคมแบบแองโกลอเมริกานั่นเองนะคะนะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าเพาะปลูกเพื่อค้าขายนี่นะคะนะแล้วเขาก็มีเทคโนโลยีมากๆเนาะในการทำอุตสาหกรรมนะคะ ต่อมาในรูปแบบก็คือรูปแบบพอปลูกเพื่อพอยังชีพเนาะนะคะนะส่วนใหญ่ก็ปลูกเพื่อพอยังชีพก็จะใช้แรงงานคนอยู่นั่นแหละนะคะ ไม่ก็แรงงานสัตว์เป็นหลักนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแถบของพวกทะเลแคริบเบียนหมู่เกาะเวนดิสบางส่วนนะ แล้วก็ในแถบของอเมริกากลางนะคะนะนี่แหละรูปแบบสังคมก็สื่อบ่งบอกได้เรื่องการเกษตรนะคะนะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ครูอมบอกข้าวโพดนะคะข้าวโพดมันจะมีดินแดนข้าวโพดเหมือนกันน่าสนใจนะคะ เขาจะเรียกแดนนี้เลยว่าดินแดนข้าวโพดอยู่ในแถบสหรัฐอเมริกานะคะ ปลูกข้าวโพดเยอะมากๆ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจหลักของสหรัฐอเมริกาด้วย ผลิตอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ อยู่ตรงไหนล่ะก็คือมันปลูกตรงไหนได้มามั่งอ่ะที่ปลูกได้เยอะๆก็คือที่ราบกว้างนั่นเองนะคะ ก็คือที่ราบเกรทเพลนนั่นเองเนาะ ที่ราบตอนกลางทวีปนะคะ ข้าวสาลี ดินแดนข้าวสาลีก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ปลูกในที่ราบกว้างที่ราบเกรทเพลนโดยเฉพาะในทุ่งหญ้าแพรรีในแคนาดานะคะ ส่งออกเยอะมาก มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่โอไม่จำอยู่บ่อยๆ พืชตระกูลส้ม ลองคิดดูก่อน ลองไม่มองดูซิว่า แค่ได้ยินเสียงครูเนี่ย พืชตระกูลส้ม มันต้องปลูกในแถบไหน ลองคิดซิ ภูมิอากาศแบบใดนะ ปลูกพืชตระกูลส้ม ภูมิอากาศแบบไหน ปลูกพืชตระกูลส้ม เมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะคะ จะอยู่ในแถบของชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก หรือชายฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะคะ พืชตระกูลส้มเหมาะกับการปลูกในแถบภูมิอากาศเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตกเนาะ ต่อมาอะไรอีกอ่ะเอ้ยอันนี้อันไหนอันไหนคล้ายๆไทยบ้าง อ้อย อ้อยเนี่ยเหมาะกับการปลูกในเขตของร้อนชื้น นะเขตร้อนอยู่แถบไหนนึกดูดีๆสิเขตร้อนอยู่แถบไหนอ้อย เขตร้อนอยู่แถบไหนลูกที่โอมบอกเขตร้อนให้ตัวเองอยู่แถบไหน ใช่อยู่ในแถบของแถบอเมริกากลางหรือในแถบของพวกทะเลแคริบเบียนหรือพวกหมู่เกาะเวนดิสเรียกแถบหมู่เกาะเวนดิสกับทะเลแคริบเบียนอันเดียวกันเลยนะนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นอ้อยเนี่ยก็คือคล้ายๆไทยเลยที่คุณบอกครูบอกว่าเขตร้อนนะคะในแถบอเมริกากลางหรือแถบหมู่เกาะเวนดิสเนี่ยมันก็จะมีผลไม้คล้ายๆไทยนะหรือพืชคล้ายๆไทยก็อย่างเช่นอ้อยนะคะ นี่เลยก็จะปลูกในแถบมากๆในแถบของ ภูมิภาคอเมริกากลางนั่นเองนะคะเพราะว่ามันอยู่ในเขตร้อนชื้นนะมันเหมาะมากนะคะ กล้วยก็เหมือนกันนะคะที่รัก กล้วยก็คล้ายไทยไหมกล้วยก็เหมือนกันนะคะเหมาะกับการปลูกในเขตร้อนชื้นนะเขตร้อนชื้นอยู่แถบไหนก็เหมือนเดิมแถบอเมริกากลางหรือในแถบหมู่เกาะแคริบเบียนนะคะนะ ต่อมาลูกว่าด้วยเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ จำได้ไหมเขตตรงไหนที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ทำฟาร์ม มันต้องเป็นที่ราบกว้างเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆถูกไหมก็คือที่ราบเกต เพนนั่นเองนะคะเนาะก็เหมาะกับการทำฟาร์มนะคะซึ่งโคเนื้อเนี่ยโหเด่นมากเลยนะในแถบสหรัฐอเมริกาหรืออเมริกาเหนือแล้วเนี่ยนะคะนะเด่นมากเลยในเรื่องโคอันนี้ก็เป็นหน้าสรุปไว้ให้เนาะนะคะโคก็จะเลี้ยงมากในที่ราบเกตเพนทุ่งหญ้าแพรรี่นะคะเนาะมีทั้งโคเนื้อโคนมนะคะ อันนี้นี่หน้านี้สำคัญดอกจันไว้เลยนะคะที่รักเนาะเรื่องของประมงนะคะนะประมงนะโซนไหนนะคะ โซนไหนที่ปลาชุกชุม จำได้ไหมที่ครูบอกว่ากระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นมันเจอกันเขาเรียกว่าแกนแบงค์นะคะที่รักนะ หน้านี้เนาะเดี๋ยวอธิบายในเรื่องของแกนแบงค์แกนแบงค์เนี่ยนะ มันเกิดมาจากจุดที่ กระแสน้ำอุ่นไหลขึ้นมาจากเส้นสูงสุดเขตร้อนถูกไหมนะคะ มาประจบกับกระแสน้ำเย็นที่ไหลมาจากขั้วโลกนะคะ ในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมันจะมาชนกันในแถบของ เกาะ นิวฟันแลนด์นั่นเองนะคะเกาะนิวฟันแลนด์ก็คือ กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมนะคะ นะเดินทางมาพบหลักกับกระแสน้ำเย็นเรบราดอร์นั่นเองนะคะ เนาะก็คือการที่กระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมาเจอกันที่ เกาะนิวฟันแลนด์นะคะโซนนี้ปลาชุกชุมมากเพราะอะไรมันพัดพาแพลงก์ตอนมาไงคะที่รักแพลงก์ตอนมันก็คืออาหารของปลานะคะนะมันก็พัดพาแพลงก์ตอนเข้ามาทั้งในกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็นนะคะเข้ามาอยู่ในจุดจุดที่เขาพบรักกันนั่นคือในเกาะ เกาะนิวฟันแลนด์นั่นเองนะคะเขาก็เลยเรียกลักษณะแบบนี้ว่าแกนแบงค์นะคะเป็นเขตที่ปลาชุกชุมเนาะซึ่งในแต่ละเขตพื้นที่ก็มีปลาดังๆไม่เหมือนกันนะคะถ้าเรานึกถึงญี่ปุ่นก็มีแกนแบงค์ นึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงปลาอะไร สีส้มๆ แซลมอนใช่ไหม แต่ถ้าเราลองนึกซิว่าอันเนี้ยปลาอะไรมันดังๆนะ ก็คือ ปลาทูน่า นี่ดังมากๆเลยนะคะ ในแถบแกรนด์แบงค์เนาะ หรือพบรักกันที่เกาะนิวฟันแลนด์เกิดจากกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมันเจอกัน นะคะ ถ้าถามว่า เศรษฐกิจหลักของชาวประมงอยู่ตรงไหนนะ หรือแกรนด์แบงค์อยู่ตรงไหน ตอบได้เลย เกาะนิวฟันแลนด์นะคะ ทางด้านทิศตะวันออก ต่อมาอุตสาหกรรมบ้างนะคะ อุตสาหกรรมก็คือการแบบ ทำเป็นโรงงานใช้เทคโนโลยีสูงนะ แบ่งแยกสำคัญเลยอุตสาหกรรมหลักๆอยู่แถบไหนลองคิดดูซิ อุตสาหกรรมอยู่แถบสังคมอะไร แองโกลหรือลาติน อุตสาหกรรม แน่นอน แองโกลอเมริกาก็คือในแถบของเอ่อพวกแคนาดาสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นอุตสาหอุตสาหกรรมหลักเลยไม่ว่าจะเป็น อิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีโหโคตรสูงเลยนะ ที่ส่งนักบินอวกาศขึ้นไปนะคะ พวกจรวดพวกยานดาวเทียมแม้กระทั่งนะคะ รถดังๆ นี่ผลิตยานยนต์ดังๆเลยรถดังๆ ใครเคยได้ยินคำว่าเชฟโรเลตไหม นั่นคือนะเป็นตระกูลของ สหรัฐอเมริกานั่นเอง อะไรอีกนะ นอกจากเชฟโรเลต เคยดูเรื่อง Fast and Furious ไหมลูก มันจะมีตอนหนึ่งที่พี่ดอมนะ นี่ขับรถตามภาพเลยค่ะที่รักนะคะ เนาะ ยี่ห้อ Dodge Dodge นะ เป็นยี่ห้อดังๆเลยนะคะ มันก็สื่อถึงแบบ โอ้โห มันเป็นความก้าวหน้าของอุตสาหกรรม เขาก็เรียกเรียกว่ามันเป็นสังคมเมืองไงลูกนะคะ เนาะ เน้นเรื่องอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่จะอยู่ในสหรัฐแล้วก็แคนาดา แคนาดาถ้าใครจำได้นะ ที่ครูโอมบอกภูมิอากาศแบบหนาวแทนตัวดีนะ หนาวครูโอมบอกแล้วไม่เหมาะกับการเพาะปลูก หนาวครูโอมบอกแล้วไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย แต่มันมีสิ่งหนึ่งในแคนาดานะ ในเขตหนาวที่มันสำคัญมากๆ นั่นคือ ป่าสนหรือพวกป่าไม้นั่นเองนะคะที่รักนะ มันก็เลยเป็นเขตที่มีอุตสาหกรรมป่าไม้ ไม่ว่าจะเอามาเป็นกระดาษเฟอร์นิเจอร์นะคะ เนาะ ก็เป็นเขตอุตสาหกรรมในแคนาดาเหมือนกันนะ อันนี้ยังไม่รวมไปถึงพวกน้ำมันปิโตรเลียมเลยเนี่ยนะคะ คุณถึงบอกแล้วว่าตรงเนี้ยเงินทุนมันสูง เทคโนโลยีสูง เขาเลยเรียกว่าสังคมเมืองไงลูกนะคะ ไอ้แถบพวกแองโกลอเมริกาตรงเนี้ย แคนาดากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ แร่นะคะ แร่และพลังงานที่สำคัญบ้างนะ จะเจอได้ที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐกิจที่สำคัญเหมือนกันนะ เนาะ สามารถเรียกเงินเข้าในประเทศในในทวีปได้เลยนะคะ เอาที่ครูสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือถ่านหิน ลองนึกแบบไม่ดูไม่ดูหน้าจอซิ จำได้ไหมว่าถ่านหินจะเจอแถบไหนมากๆ จำแถบทิศตะวันออกได้ไหม แถบเทือกเขา แอปเปลิเซียนนะคะ แถบเทือกเขาแอปเปลิเซียนเนาะ ก็จะเจอถ่านหินเยอะๆเหมือนกันนะคะ ที่ตะวันออกนะ ทองนี่เอาสำคัญเลยทองคำนะคะ ทองคำจะเจอในสหรัฐอเมริกาในแถบของเทือกเขาล็อกกี้นะคะ ทองคำเทือกเขาล็อกกี้อยู่ทางทิศตะวันตกเนาะ ซึ่งทองคำสำคัญมาก สหรัฐอเมริกากำอยู่ในมือพี่ นี่นะอันนี้ก็ให้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ที่สำคัญก็เป็นทองคำในสหรัฐอเมริกากับถ่านหินนอกในแถบแอปเปิลเซียนนั่นเองนะคะ ต่อมาว่าด้วยเรื่องป่าไม้บ้างลูกนะคะ ป่าไม้ทำไมในแคนาดากับสหรัฐอเมริกาเขามีเยอะและเป็นอุตสาหกรรมป่าไม้ได้โดยเฉพาะในแคนาดานะ คืออย่างนี้ลูกการทำป่าไม้ของเขาเนี่ย เอกชนเขามีความรับผิดชอบสูงนะคะ เขามีการส่งเสริมก็คือถ้าจะตัดคือผมปลูก ปลูกทดแทนตัดนะ แล้วก็ปลูกทดแทนตัดนี้นะคะนะต้องปลูกชดเชยสิ่งที่เสียไปด้วยนะคะ ถ้าสมมติคุณจะตัดทำป่าไม้ก็จะมีระบบของการปลูกชดเชย นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ต่อมาว่าด้วยเรื่องพาณิชยกรรมมันหมายถึงเรื่องของการส่งออกนะ ทุกอย่างเลยค้าขายทุกอย่างนะ การส่งออกนั่นเองนะคะ ก็อุตสาหกรรมเนาะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนั้นก็ส่งออกมากๆ พาณิชย์การเงินก็จะเยอะนะคะ ก็ในสหรัฐอเมริกาแคนาดา แต่อเมริกากลางเมืองประเทศหนึ่งด้วยที่ติ่งไปก็คือเม็กซิโกมีเขาเรียกว่าก้าวหน้าขึ้นนะคะเนาะก็จะมีติ่งเม็กซิโกมาด้วยนะคะ ว่าในเรื่องของพวกพาณิชย์เนาะการค้าการขนส่งอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ในโซนอเมริกากลางบางแถบนะคะ โดยเฉพาะในแถบพวกหมู่เกาะเวนดิสอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เม็กซิโกนะ พวกปานามาอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีพวกการขนส่งน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกษตรอยู่ดีนะ ก็อย่างที่บอกลูกพืชผลไม้ก็จะคล้ายๆไทยเลยกล้วยนะคะ อ้อย แต่ที่สำคัญคือคุณจะซื้อโกโก้หรือว่าจะไปเที่ยวไร่อะไรเงี้ย โกโก้เมกาแฟหรือว่า <laughs> ยาสูบที่นี่เลยนะคะในแถบโดยเฉพาะแถบพวกหมู่เกาะเวนดิสนะคะ ต่อมาว่าด้วยเรื่องของป่าไม้ค่ะ อันนี้ย่อๆไว้ให้เลยเนาะ เพราะส่วนใหญ่ป่าไม้เนี่ยมันจะอยู่ในแถบของพวกป่าสนเนาะ แคนาดาอยู่แล้วนะคะนะ แล้วก็บางส่วนที่มันเป็นที่สูงนะคะ อันนี้ตัดไปได้เลยเนาะ ส่วนป่าผักใบพวกเมเปิลเมเปิลอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในแถบตะวันออกอยู่แล้วเขตอบอุ่นนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในป่าไม้ก็คือนอกจากโซนนี้นะเนาะที่เขาทำพวกอุตสาหกรรมก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ราบกว้างเกรทเพลนถูกไหมนะคะ ตรงเขาเรียกว่าตอนกลางของทวีปนะคะ จะเป็นทุ่งหญ้านะนี่เลขหนึ่งทุ่งหญ้าที่สำคัญก็คือทุ่งหญ้าแพรรี่นั่นเองนะคะ ส่วนถ้านักเรียนได้เจอได้ยินป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเขตร้อนรู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในแถบอเมริกากลางไงนะคะเนาะแค่นั้นเอง แต่น้ำนี่สำคัญนะหน้านี้สำคัญมากๆ น้ำสายสำคัญเป็นน้ำเศรษฐกิจเลย เอางี้ก่อนลูกเเรื่องทรัพยากรน้ำเนี่ยครูโอมขออธิบายก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วแหล่งน้ำน่ะมันจะเกิดจากเทือกเขาหรือที่สูงทางด้านทิศตะวันตกนะคะ เทือกเขาหรือที่สูงทางด้านทิศตะวันตกมันก็จะไหลออกมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เกิดเป็นแม่น้ำแล้วก็จ่ายสายต่างๆนะคะนะ แม่น้ำหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือนี่เลยเซนต์ลอเรนอย่างที่ครูโอมบอกนะคะ อยู่ตรงนี้นะเซนต์ลอเรนนะคะเซนต์ลอเรนเนี่ยก็คือไหลมาจากทะเลสาบนะคะ ตรงนี้เลยนะทะเลสาบทะเลสาบอันสุดท้ายเลยที่ติดกับตะวันออกก็คือทะเลสาบแอนทริโอนะคะ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านจากทะเลสาบทั้งหลายแหล่มาเนี่ยนะคะนะแม่น้ำเซนต์ลอเรนเพราะฉะนั้นแม่น้ำเขาถึงบอกว่าแม่น้ำเซนต์ลอเรนเป็นแม่น้ำเอ่อเดินเรืออย่างเงี้ยขนส่งเงี้ยที่สำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะในแถบของพวกทะเลสาบเกรทเลกนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าทะเลสาบเกรทเลกมันมีทางออกก็คือแม่น้ำนี้แหละเซนต์ลอเรนออกไปทางทิศตะวันออกออกไปหามหาสมุทรแอตแลนติกนะคะเนาะขนส่งสินค้าสำคัญมาก แม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำขาดไม่ได้เลยมิสซิสซิปปีนะคะเนาะมิสซิสซิปปีนั่นเองนะคะนะเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะคะเนาะมิสซิสซิปปีก็เนี่ยแหละเกิดมาจากการไหลของเทือกเขาหรือว่าที่สูงทางด้านทิศตะวันตกคือไหลลงมาอย่างเงี้ยแหละนะคะ ก็มีแม่น้ำอื่นมาประจบรวมไปด้วยนะคะ แต่ก็เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะคะเนาะยาวที่สุดนั่นเองแล้วก็มาออกตรงไหนแม่น้ำมิสซิสซิปปีมาออกตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวเม็กซิโกนั่นเองนะคะเนาะที่โอมบอกว่าแถบชายฝั่งเม็กซิโกหรือแถบชายฝั่งตรงนี้ที่มีเขตอบอุ่นนะคะ ตรงนี้ ต่อมาว่าในเรื่องการคมนาคมต่างๆลูกนะคะไอ้แถบพวกที่สูงที่ราบสูงหรือว่าพวกเทือกเขาสูงเนี่ยมันจะกันดารนิดนึงนะคะเนาะเส้นทางหนทางอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เส้นทางสบายๆก็อยู่ในเมืองเนาะแล้วก็อยู่ในแถบแคนาดาสหรัฐอเมริกานะคะเนาะที่ราบอะไรเงี้ยก็ในแถบแคริบเบียนหรือว่าในแถบอเมริกากลางไม่ค่อยมีสายถนนที่ยาวมากๆนะคะ น้อยมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะสะดวกในเส้นทางที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะด้วยไอ้ตรงนี้ไม่สำคัญนะครูบอกแล้วมันสำคัญตรงน้ำเนี่ยแหละนะครูพยายามเน้นน้ำไว้สำคัญตรงน้ำนะคะ เพราะทะเลสาบเกรทเลกมันมีแม่น้ำหนึ่งที่สำคัญแม่น้ำอะไรเมื่อกี้เพิ่งพูดเซนต์ลอเรนนั่นเองนะคะ แม่น้ำเซนต์ลอเรนที่สำคัญนะแล้วก็ตรงทะเลสาบตรงนี้ก็เป็นท่าด้วยนะคะ ในการขนส่งเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะคะขาดไม่ได้เลยเนาะ ตรงท้ายอะลูกนะคะ ตรงท้ายทวีปเนี่ย เนี่ยครูไม่ดูภาพนี้ ตรงท้ายทวีปเนี่ย ประเทศสุดท้ายก็คือปานามาถูกไหม ความจริงพื้นที่เนี่ยมันมีพื้นที่ติดกันนะคะ กับกับทวีปอเมริกาใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าไม่ขุดคลองนี้เขาเรียกว่าคลองปานามานะ ถ้าไม่ขุดคลองเนี้ย ไม่ขุดคลองปานามาเนี่ย มันต้องใช้การเดินทางเรือเนี่ยยาวมากๆ ต้องอ้อมทวีปอเมริกาใต้คิดดูดินะคะ เพื่อที่จะไปส่งออกสินค้าในแถบพวกแอตแลนติก เนี่ยนักเรียนดูนะ ถ้าไม่ขุดคลองเนี้ยมันต้องเดินทางไกลมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะขุดคลองปานามาเนาะ เขาเรียกเรียกว่าคลองปานามา ตรงประเทศปานามาเลยนะคะ นะ ทางตอนใต้เลย ขุดคลองเนี้ยนะคะ เพื่อทำให้แปซิฟิกกับแอตแลนติกเขาพบรักกันได้สองมหาสมุทรนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องอ้อมเลย ไม่ต้องเดินทางไกลเนาะ คิดถึงก็ไปหากันแค่นี้เอง ผ่านช่องทางคลองปานามานะคะ ถ้าเขาถามว่าคลองอะไรที่สำคัญนะคะ ในการที่ทำให้มหาสมุทรแปซิฟิกกับแอตแลนติกเจอกันได้ นั่นชื่อว่าคลองปานามานั่นเองนะคะ เป็นคลองที่สำคัญมากเลยนะ โอเคลูก วันนี้ก็นั่นแหละเป็นการสรุปในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
ก็ใครที่เข้ามารับฟังก็อย่าลืมนะคะว่าฟังด้วยนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะมี Google Form เนาะส่งไปเช็คชื่อให้แล้วก็จะมีทดสอบว่าในคลิปพูดว่าอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนเข้ามาฟังนะคะที่รัก เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บๆ